บอยศิริชัย ขึ้นเวทีวันแรกหลังจากออกโรงพยาบาล การแสดงออนทัวร์ในกรุงเทพมหานครยังบ่ลื่น ต้องเปลี่ยนจุดการแสดงเรื่องราวเป็นจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยขึ้นแสดงอยู่ ตลาดบึงกุ่มเสรีไทย ขึ้นเวทีวันแรกหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล การแสดงก็เริ่มขึ้นเร็วแน่ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ บอยก็ขึ้นมาฮ้องเพลงอยู่สามเพลงใช้เวลาอยู่บนเวทีครึ่งชั่วโมงนะครับ เพลงที่ร้องก็คือ ห่มสแบงแทงใจที่เป็นเพลงประจำตัวของบอยศิริชัยบ่ว่าขึ้นเวทีใดก็ต้องร้องนั่นนะครับ ต่อด้วยเพลง หนุ่มอีสานขอบน สังเกตว่าเพลงสองเพลงเป็นเพลงช้าเนาะครับ บอยศิริ บอยศิริชัยก็ร้องได้เต็มเพลง เพลงที่สาม ร้องเพลงขอกอดหยอดเหรียญที่เป็นเพลงเต้ย เพลงเร็ว บอยศิริชัยก็สลับร้องกับนักร้องคนอื่นที่ซอยฮ้องนะครับ สังเกตอาการของบอยก็ยังบ่เต็มร้อยปานใด เป็นต้นว่า ช่วงที่มีแฟนๆเข้ามาขอถ่ายรูป นำนะครับ ปกติบอยสินั่งถ่ายรูปกับแฟนๆ แต่งานนี้บอยบอกว่าขอตัวเพราะว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลบ่สามารถนั่งได้นะครับ แต่ว่าแฟนๆก็ยังเหนียวแน่นหน้าเวที มามอบมาลัยมามอบ เงินให้เพื่อเป็นกำลังใจให้บอยอยู่อย่าง อุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ช่วงท้ายๆ ของการแสดงของบอยก็ได้ประกาศว่าการแสดงในคืนต่อไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่การแสดงสิเกิดขึ้นอยู่ที่ ตลาดเฮียซุนแสมดำ แต่บ่สามารถ ไปแสดงตรงจุดดังกล่าวได้เนื่องจากมีปัญหา จึงเปลี่ยนจุดไปแสดงที่ตลาดกีบหมู คลองสามวา ซึ่งบ่ไกลจากจุดที่แสดงมื้อแรก ปานใดนะครับ การอัปเดตการแสดงในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลต้องอัปเดตเป็นมื้อต่อมื้อบ่สามารถสิยืนยันได้ว่าที่ขึ้นป้ายไว้นั้นสิแสดงได้บ่ในมื้อนั้นนะครับต้องมาเบิ่งว่าสิเปลี่ยนจุดกันหม้องใดไปไสเพราะปัญหามีให้เกิดอยู่สม่ำเสมอในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับบอยศิริชัยและทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสิออนทัวร์อยู่ในเขตกรุงเทพจนถึงวันที่สามสิบนะครับอยู่ในกรุงเทพประมาณสี่มื้อหลังจากนั้นก็สิไปเปิดการแสดงผ่านกลุ่มไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดขายตั๋วเนาะครับในฐานที่มั่นของบอยศิริชัยคือบ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าหลังจากออนทัวร์แล้วแม้ร่างกายสิบ่เต็มร้อยปานใดสำหรับบอยศิริชัยแต่ว่าด้วยภาระหน้าที่การเป็นหัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยต้องแบกรับการเลี้ยงดูทีมงานถ้ามีงานการแสดงก็ถือว่าอยู่ได้ถ้าหยุดการแสดงเมื่อใดก็คือเบิดลมหายใจสำหรับศิลปินก็เป็นกำลังใจให้หัวหน้าบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยหมอลำหนุ่มคนรุ่นใหม่ที่ยังคงรักษาศิลปะวัฒนธรรมของหมอลำทางภาคอีสานถ้ามีความเคลื่อนไหวอีหยังต่างๆเกี่ยวกับบอยศิริชัยและศิลปินหมอลำคณะต่างๆสิเอามาอัปเดตความเคลื่อนไหวมาให้รับชมรับฟังกันในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจังมาเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ